เออ
เพราะอะไร
เออ
เทียบไม่ได้
เออเอาก็เนี้ยแหละ อ่า ชื่ออะไรบอกแนะนำก่อน
สมานทองมหา
อ่านายสมานทองมหา
ครับนายสมานทองมหา
อายุเท่าไหร่
อายุ68
68อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ตำบลโพทอง จังหวัดกำแพงเพชร
โอ้ยกำแพงเพชรอีกแล้วเนี่ยนะสามกำแพงแล้วเนี่ยกำแพงเพชร
ครับ กำแพงเพชร
อืม เป็นไงครั้งแรกไหมที่นี่ มาครั้งแรกเนาะ
ครับมาครั้งแรก
ปฏิบัติครั้งแรกไม่เคยปฏิบัติที่ไหนเยอะนานขนาดนี้
ไม่ เคยปฏิบัติขนาดนี้ครับ ครั้งแรกก็ยังตะคุกตะขักอยู่
เออ เจ็บป่วยไหม
ก็ก่อนจะมานี่เจ็บป่วยครับ
อืมเป็นโรคอะไร
โรค นิ่วในถุงน้ำดี
อืม
นิ่วในถุงน้ำดีแตก
เออผ่าตัดได้ยัง
ผ่าแล้วครับ
อ๋อ
หมอที่กำแพงเพชรตัดออกไปเลย
เออ ตัดออกทิ้งไปเลย
ครับ
เออ เออไม่เป็นไรเนาะร่างกายมันเนาะอืม
ครับร่างกายก็เริ่มดีขึ้น
เออเออ ได้มาปฏิบัติธรรม
ครับ
อืม
ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่
อืม
เพราะลูก บอกไว้ว่าถ้าพ่อแข็งแรงหาย จากเจ็บป่วยครั้งนี้นะ
เออ
ตอนป่วยอยู่
อืม
จะมา ให้มาปฏิบัติธรรมที่
เออ
ถ้ำ
อาบอง
ผาบ่อง <laughs> ก็ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นก็
เออ
ต้องมาครับ
เออแล้วสู้ไหวไหมมา
ไหวครับ
โอ้มันง่ายไหมปฏิบัติธรรมง่ายหรือยาก
ก็ ง่ายอยู่ครับ
แน่ง่ายแล้วเนาะ
แต่บางครั้งมันก็ยัง เผลออยู่
เออ มันเป็นธรรมดาความเผลอเนี่ย
ครับ เผลอ
<laughs> มันมีใครมันไม่เผลอบ้างมันก็เผลอเผลอเรารู้
ครับ ครับ
เผลอเรารู้ว่าเผลอแค่นั้นเองให้มันเผลอมาบ่อยๆจะได้รู้ พอมันจะได้ไม่หลงไงเผลอเนี่ยคือหลง
ครับ
หลงไปคิด แต่ถ้าเราเห็นว่าเออมันเผลอเรารู้ว่ามันเผลอมันจะออกจากความคิด ฝึกเอาเพราะว่าถ้าเราไปอยู่บ้านเนี่ยมันจะคิดมากกว่านี้อีก
ครับ
ใช่ไหม เออถ้าเราเห็นเผลอไปปล่อยมันเออเผลอแล้วทักมันอย่างนี้เออเผลอแล้วเนี่ย
แล้ว
เป็นไงเดิน7 วัน
เดิน
8 วัน10 วันแล้วนะ
10 วันนี้นะครับ
เออ10 วันแล้ว
พอมาเข้าขนคอร์ส
อืม
แข็งแรงขึ้นครับขา
ขาแข็งแรงเลย
ถ้าอยู่บ้านนี่เดิน
เดินไม่ได้เลย
ไม่ได้
เออ ตอนนี้แข็งแรงเลย
ตอนนี้เดิน
<laughs> เดินวันหนึ่งหลายกิโลเนาะ
อะไรกิโลครับ
อืม เออแข็งแรงขึ้นเลยเนาะ
ครับ
ร่างกายสดชื่นขึ้นไหม
ครับสดชื่นขึ้น
อืมหน้าใสเลย เออเดี๋ยวคนอื่นเขาจะทักว่าไปทำอะไรมาหน้าใสเลยเออ
ครับ
อืม คิดถึงบ้านมั้งไหมอารมณ์
เป็นบางครั้งครับ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเบาๆแล้วครับมาใหม่ๆครับ วันสองวันแรกยัง
ยังเจ็บแข้งเจ็บขาเหมือนเดิมอยู่ไหม
ตอนนี้ก็ หัวเข่าครับ หัวเข่า เสื่อม แต่ก็ ถ้าอยู่บ้านนั่งอย่างนี้ไม่ได้ครับเนี่ย
นั่งงี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้นั่ง
พอมานี่นั่งได้เลย
ครับไม่ ครับเริ่มนั่งได้แล้วครับ
<laughs> เนี่ยเพราะว่าเราอยู่บ้านเราไม่ได้ทำอย่างนี้ไง
ครับ
พอมาทำอย่างนี้มันเป็นบุญนะเนี่ย บุญเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะหัวเข่า เดินเดินเดินให้กำลังขามันเยอะๆ
ครับ
เวลาเจ็บเวลาป่วยเราจะไม่ต้องพึ่งคนอื่น ไม่ต้องติดเตียง
ครับ
เราจะแข็งแรงขึ้นแล้วเราจะ มีสติเราจะเดินได้ เข้าห้องน้ำเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทำต่อนะพ่อนะ
ครับ
ทำต่อแล้วก็ตั้งใจทำพากันทำอยู่บ้านก็พากันทำนะอย่าไปทิ้งนะ
ครับ
วัดน่าจะต้องให้มาอีกนะ
ครับ
อย่าเอาติ๊กเอาลูกเอาลูกสาวลูกเขยอะไรมาด้วยนะอีกหน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผัดกันมาเนาะ
ครับ ครับ กันมา
มันของดีนะเนี่ยดีไหม
ดีครับ
มีสตินี่ดีไหม
ได้ ได้สติที่ดีแล้วก็ได้ มัน ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เป็นธรรมได้ดีครับ
เคยฟังธรรมอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> เนี่ยธรรมะตรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าพระสัจธรรมนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องการปฏิบัติมันเป็นเรื่องจริงเรื่องจังมันไม่ใช่เรื่องคุยกันข้างนอกเถียงกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ได้เข้าใจธรรมะนะฟังเขาเข้าใจนะ
ครับ
สติรู้จักใช่ไหมรู้สึกตัวรู้จักใช่ไหม
รู้สึกตัวรู้จักครับ
นั่นแหละให้มันรู้สึกตัวไว้ทำอะไร ถ้านึกไม่ออกกลับมารู้สึกตัวไว้
ครับ
กลับมารู้สึกตัวไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปหาอะไรหรอกนะหาความรู้สึกตัวอย่างเดียว กลับมารู้สึกตัวกลับมารู้สึกตัวเอาอย่างเดียวนะ
ครับ
จำไม่ได้นะรู้สึกตัวนะ
ครับ รู้สึกตัว
ท่องไว้เลยนะอยู่บ้านไม่นึกอะไรไม่ออกรู้สึกตัว รู้สึกตัวไว้ รับรองเป็นคาถาอย่างดีแล้วล่ะ นะได้ใช้ได้ทุกอย่างกันทุกอย่างได้หมด ไม่ต้องไปเอาคาถาอย่างอื่นนะเขาถามให้เขาไปเลยรู้สึกตัวให้เราด้วยให้เขาด้วย
ครับ
รู้สึกตัวอย่างเดียว ดีละทำต่อเด้อ ได้ใช้ได้